แล้วก็เสียงนกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับ หนองบัวพิชยะ เอฟ ซี เสมอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับทำให้จบ เก้าสิบ นาทีครับหนองบัวพิชยะเป็นแชมป์ สมัยแรกของ พี เอ ยู ยี่สิบสาม Youngster League นะครับด้วยคะแนนที่เท่ากันแต่ชนะเรื่องของประตูได้เสียครับสำหรับการแข่งขันในซีซั่นนี้ครับ ก็เดี๋ยวเราทิ้งช่วงเวลาให้กับ การเตรียมตัวสำหรับการมอบถ้วยแชมป์ให้กับหนองบัวพิชยะนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ ห้ามกันใหญ่เลยครับ โอ้โหขอแสดงความยินดีกับหนองบัวพิชยะด้วยครับในการคว้าแชมป์ในปีนี้นะครับ ก็เดี๋ยวทิ้งบรรยากาศให้กับ ทีมงานภาคสนามเลยนะครับที่จะ รับหน้าที่ช่วงต่อในช่วงของการรับถ้วยแชมป์ปีนี้ของหนองบัวพิชยะครับ